อืม
ให้หนูเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ ลำเพลิน Official นะครับโอ้อาจารย์สวัสดีครับผมกินยังกระเสาชะนอ
มีของซ้อมกันครับผม
โอ้
อันนี้ร้านก็พอเป็นจอดอยู่ข้างรถบัสคนนะ
โอ้ยปิ่งปิ่งยังยังย่ำเสาบ่ขออยากมันเลย กินบ่หมดเอาไว้นี่ถ้าเขาเด้อยังมาเอา
เพิ่นเก็บไปแล้ว
เด้
เออเก็บไปเทื่อนึงแล้วอ๋อบอกเพิ่น
บ่
เออ เก็บก็เก็บเลย
บ่น่าดอก ไปทางไหนครับ เกษตรบ่ถึงสิไปเมืองสวง
ไปเกษตรยังไง
อืม เจ้าหันไปเมืองสวงเลี้ยวไปมันก็สิทาง หน่อยอยู่แต่เมืองสวงไปฮะ
ทางหน่อย
เออทางหน่อยเมืองสวงเลี้ยวไปมันสิไปออกโค้งซื้อโค้งพอดี เคยแล่นอยู่ซั่นนี่ ต่างกันกิโลหนึง
อืม
นะโอ้ย
เจอมันบ่เจอมันบ่มีบ่อยไปท่าตูมเลยเนาะ
บ่เอาเอาข่อยไปอยู่แต่ว่าห่างไกล
ไปได้
ไกล
ใช้เวลาสามชั่วโมงกว่า
ไปได้หมดเลย
อืม
รู้จักไป
แต่ว่าถ้ามัน
อืม
แต่ว่าเรียนท่าตูมอะสบายกว่าหมู่
ไปเสียแต่จี พีเอสอยู่หั่นก็หลง
โอ้ย
ไปเอาแต่ จี พี เอส หูจักอยู่ว่าทางนี้ทางนี้ไปไส
เออผมอยากมันเที่ยวเที่ยวอยู่นะมันมันเคยเที่ยวไหม
มันมัน มันบ่แม่นเด้สิ
ฮะ
น้ำมันข่อยยัง
สิไปจับแต่จี
<laughs> ปัญหามัน
พี เอส มันก็ตายแล้ว
เอาคืออย่างหนาก็มูมูเขาหล่นถังไปแฟะ
เมื่อนั้นข่อยเข้าใจผมเด้
เออ
ทางมันนอก
เอามาลองเลยเว้ยไข่บนหมายเลขยังไปนะ
จี พี เอส หลาย
ข่อยไป
บ่มีหมายเลขอย่าไป
ข่อยไปซ่อมรถซ่อมรถแล้วก็ล้างรถบัก
อืม
ยี่สิบสามสิบโลวันนี้กลับไปหาเด็กน้อยอยู่บ้านพ่อแต้มอีกอยู่ชัยภูมิอีกค่อยค่อยมาได้มื้อนั้นน่ะ
อืมอืม
กลับไปหาเด็กน้อยอยู่จตุรัสอีกค่อยมาอีกเนี่ย
ไปเชื่อมันเยอะ
มาซ่อมรถอยู่ฝากชัยภูมิบางทีกลับไปครับเด็กน้อยอยู่ฝากชัยภูมิทั้งหมดน่ะ
อืมเอามาไป
ว่ารถประหยัดน้ำมันอยู่
เบิก ฮะ
ว่ารถประหยัดน้ำมัน
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวได้เรียน ไล่ยี่สิบเดี๋ยวน้ำหนักไม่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 หรอไม่ อืม อืม อืดแล้วอืดแล้วอืดแล้ว อืดแล้วในเต้นเนี่ย <laughs> อืดไม่เถอะ ของใครยังลางอยู่
เช้า
เอาได้อะไรกินครับ
นี่คงก็ทอดหมูก็ตกแก้วบ้อง
โอ้
แก้วปลาดอง
พ่อแม่นั่นหมูตั้งเมื่อคืนหมดเตี๋ย
นี่ บอได้นี่แต่เมื่อวานนี่นี่
เตี๋ย
แค่หมู่บ้านครับ
แต่เมื่อวานนี่นี่
เพราะว่าเห็นได้เปียกกินอยู่ว่า <laughs> เห็นวันที่วันวันที่ไปซื้ออันนอนอยู่
กินข้าว
เห็นเจ้าไม่ยิ่งมาขายนั่น เอาพอแล้วลืมกินโอ้ลืมกินกาแฟว่ะ บรรยากาศตอนเช้าครับ โอ้ลม มาแล้ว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  ไป ลมหกกูล่ะ อืม เริ่มแข็งครับ เริ่มแข็งนะ โอ้เมื่อคืนนี่ดึกๆมากครับพี่น้องคนเต็มสังกะสีอาญาเลยครับนี่ครับสนามกว้างๆครับ เที่ยวดึกนะครับเมื่อคืนครับ ไอ้ยังน่ะ คนนั่นนั่นนั่นเดีย นั่นน่ะข้างหน้านั่นบ่ อืม หัวพักพ่อย่างแบบนี้ ทีมงานเข้าถ่ายยกเล็กครับ อะไร ทำไมเหรอ อ่าอยากให้เอาเข้าเร็วต้องเอาทัดลงมาเร็วๆสิ เออยกไปสิยกไปเร็วๆให้รื้อแป้นเร็วๆยกไปเร็วๆเออแล้วรีบก็ยกไป พอแป้นเขาก็เป็นนันเซเบที่ครับสำหรับทีมงาน แอล อี ดี ห้องครับนี่ครับ งองงางงองงางอ่ะแป๊บเดียวเร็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 ว อ้าววันนี้แดดออกแล้วเร็ว ผมมีใบลอยใบเศร้าเก่าเก่าเฮียเนี่ยบ่พอ นะ
บ่มีดอก
บ่มีดิ
แต่มีมันก็ดีดี
ฮะ
มันบ่เห็น
<laughs>
เขา มันก็บ่ได้เบิ่งอยู่ไหนเนาะ
อืม หมดเรื่องแล้วหมดเรื่องนี่ หมดเรื่องนี่เมาเมาหนาไปที่ไม่หนีให้เราหนาไปที่ส่วนมากครับส่วนมากสิเฮียอยู่หนาไปที่นี่ ก็จกดูไหมครับจกเอ่อจกเขาจกว่ากัน
ยกออกละ
ครับ นี่ครับพี่น้องแป๊บเดียวครับยงยางยงยางลงแป๊บเดียวครับ อ่า
วันดีเนาะเนาะ
ใช่ครับ อืม
เบิ่งของเบิ่งถึงตีสองที่เมื่อคืน
เฮ้ย
ผมเบิ่งถึงตีสอง
คนไหลเนี่ยคนมาไหลเด็กเลยครับเด็กคนเต็มเลย
เขาบ่ได้ออกมาจากบ้าน
ครับ
เขาสังสรรค์กันอยู่ในบ้าน
อืม อ่าครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดซับตะไคร้แล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า